สำหรับกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในครั้งนี้จัดขึ้นณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 1 อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาไพฑูรย์ อรรถวโร พระอาจารย์โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ชมรมพุทธศาสตร์สากล เป็นประธานสงฆ์ ได้ให้โอวาทแก่เด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และได้รับเกียรติจากดร.วรลักษณ์ จันผา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 1 เป็นประธานฝ่ายฆราวาสกล่าวเปิดงาน ส่วนทางด้านท่านผู้อำนวยการอุดรรักษ์ คำลุน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองลอย ประธานคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวรายงานต่อท่านประธาน โดยกิจกรรมภายในงานนะครับได้นำบทฝึก ห้องเรียนแห่งความดี มาประยุกต์เป็นเกมสอดแทรกความรู้ให้กับน้องๆเด็กดี V-Star ผ่านการเข้าฐานต่างๆ อาทิ ฐานการเดิน ฐานการถอดวางรองเท้า รวมไปถึงฐานต่างๆที่ให้ความรู้ทางพระพุทธศาสนา ฐานธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ฐานรับชมภาพยนตร์แอนิเมชัน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตอนที่ชื่อว่าพุทธานุภาพปราบทัพพญามาร และมีการสอบชิงทุนสอบตอบปัญหาธรรมะด้วย นอกจากนี้นะครับภายในงานผู้ใหญ่ใจดียังได้มาออกร้านนะครับเลี้ยงน้องๆ แล้วก็ได้มอบของขวัญทุนการศึกษาให้แก่เด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยคณะคุณครูและเด็กทุกคนนะครับก็ต่างประทับใจและก็สนุกสนานกับกิจกรรม นี่เป็นภาพของการรวมพลังในการทำความดีของเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ